ก็สวัสดีมิตรรักทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่องของ CutiePie Channel ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาอยู่ในหน้าของ dafabet กันนั่นเองจ้า เจ้าเก่าเจ้าเดิมของทุกคนวันนี้พกทุนมาแค่หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ วันนี้จะมาเล่นแบบ basic basic ก่อนเลย แต่ว่าต้องหมุน auto สิบทีก่อนนะคะทุกคนค่ะ มาดูกันเลย อือหือทำไมไม่สลับกันวะเมื่อกี้ ดอกบัวก็ไม่ติดกัน จะได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย อือหือ อือหือ บอทสองร้อยบาทนะคะทุกคน ตอนนี้กินกำไรเราไปแล้วนะคะ เท่าถึงทุนแล้วนะคะ เราจะใช้ bet สี่ห้าสิบสี่บาทกัน เลยทุกคน อื้อหือได้มาหกสิบ ตอนนี้เหลือเจ็ดร้อยแล้วนะทุกคนวัดมา วัดมาวะวัดมาวะวัดมาวะสองร้อยบาทจ้ะ วัดมาวะสี่สิบแปดบาทจ้ะ ยังไง ปึ้ง อื้อหือรางวัลก้อนโตนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ dafabet นั่นเองจ้า ได้รางวัลก้อนโตเจ็ดร้อยแปดสิบบาทนะคะทุกคน ได้กำไรมาห้าร้อยเจ็ดสิบสามบาทนะคะ เอาล่ะทุกคนฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ dafabet วันนี้กำไรแค่นี้ก็ขอพอแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมันจะเกินตัวเกินไปถ้าเราเล่นเดี๋ยวมันจะไม่แจกนะทุกคนนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ